เอ่อครับก็สวัสดี อา อาสาสมัคร ผู้บันทึกข้อมูลจัดเก็บข้อมูลทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็น คลิปของ อวิธีการ ดูรายงานนะครับ หลังจากที่เราอัปโหลด บันทึกข้อมูลแล้วก็อัปโหลดข้อมูลในโปรแกรมจปฐ ที่เราลงไว้ในเครื่องแล้วเนี่ยนะครับเราอัปโหลดขึ้นไปแล้วเนี่ยเราอยากจะทราบว่า ข้อมูลที่เราส่งขึ้นไปอ่ะมีข้อมูล ตกเกณฑ์เรื่องอะไรบ้างครับเราต้องเข้าไปดูรายงาน โดยจะต้องใส่รหัสผู้ดูรายงานนะครับวิธีการก็เหมือนเดิมครับ ก็คือการเข้าไปในเว็บไซต์ อี บี เอ็ม เอ็น นะครับในเว็บไซต์เราก็จะเข้าไป search ใน Google นะครับ อี บี เอ็ม เอ็น Application นะครับ อ่า หน้าตาก็จะขึ้นมาเหมือนโปรแกรมเราที่เราลงไว้ใน โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผู้ดูรายงาน ก็คือ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม สี่ นะครับใส่รหัสเข้าไปแล้วก็เข้าไปสู่ระบบ ระบบโปรแกรมก็จะมีหน้าตาคล้ายกับโปรแกรมในโน้ตบุ๊กของเรานะครับ เราก็เลือกจปฐนะครับ นี่ครับการดูรายงานนะครับมันก็จะมีโหมดหลายโหมดนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากจะดูความคืบหน้าว่าเราคีย์ไปได้เท่าไหร่แล้วเรากดตรงนี้ครับ ความคืบหน้า แล้วเราเลือกตำบล เราอยากจะรู้นะครับว่าเราเออบันทึกไปเท่าไหร่แล้วเราอัปโหลดขึ้นไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับ เราก็เลือกตำบลที่เราอัปโหลดนะครับเช่นตำบลทุ่งอรุณ นะครับก็จะขึ้นมาเราก็ดูว่าหมู่บ้านของเราหมู่ไหนนะครับแล้วคีย์ได้เท่าไหร่แล้ว นะครับอ่านี่คือ ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็อ่า เราจะไปดูรายงานว่าเราคีย์ข้อมูลเนี่ยตกเกณฑ์เรื่องอะไรบ้างเราก็กลับออกมาที่หน้าแรกนะครับแล้วต้องเลือกหมวดรายงานครับ เลือกปีหกห้านะครับ เลือกหมู่บ้านเลือกหมู่บ้านนะครับเลือกภาคจังหวัด ตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ อ่าสมมติว่าตำบลอ่า ทุ่งอรุณนะครับ อ่าหมู่สิบห้านะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็ดูว่ารายงานที่เราจะดู วิธีการดูรายงานนะครับก็คือดูข้อหกก่อนเลย ร้อยละตัวชี้วัดที่ตกเกณฑ์เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะครับแล้วก็ติ๊กนะครับเรามาออกรายงานเป็น พี ดี เอฟ ข้างล่างนะครับ รายงานก็จะขึ้นมานะครับตอนนี้บันทึกครัวเรือนแล้วยี่สิบห้าครัวเรือนยังไม่มีตกเกณฑ์นะครับหมู่บ้านนี้ยังไม่มีตกเกณฑ์อะไรก็ถือว่าโอเค นะครับ จะดูราย อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ มาดูหมู่หนึ่งครับ หมู่หนึ่งปอพาน แล้วก็ติ๊กนะครับ ออกรายงานข้อหกดูก่อนนะครับ รายงานข้อที่หกนะครับ ปรากฏว่า คนในครัวเรือนไม่ดื่มสุราลำดับที่หนึ่งนะครับ นี่คือเขาเรียงลำดับที่ตกเกณฑ์จากมากไปน้อยนะครับลำดับแรกคือ คนในครัวเรือนไม่ดื่มสุรา สองคนในครัวเรือนไม่สูบบุหรี่โอเคสองข้อนี้พอพอโอเครับได้นะครับพอตกได้ แต่ว่ามันจะมีประเด็นตัวที่ตกขึ้นมาก็คือคนอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีอ่านเขียนภาษาไทยและคิดเลขอย่างง่าย ปรากฏว่ามีคนตกหนึ่งคนนะครับ อันนี้ต้องทบทวนแล้วก็ ทบทวนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขา ครัวเรือนเนี่ยอ่านและเขียนคิดเลขอย่างง่ายได้ ไปซื้อหวยซื้อเบอร์อะไรเนี่ย ถือว่าเขาควรจะผ่านถ้าเขาซื้อหวยได้ นะครับ ก็คืออ่านเขียนได้นั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าครัวเรือนนี้คือใครแล้วเราจะไปแก้ไข เราก็กลับมาที่รายงาน นะครับ เราจะดูว่าครัวเรือนนั้นเป็นใครนะครับ เราดูออกไปออกรายงานในข้อที่สองครับ ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์รายตัวชี้วัด นะครับ แล้วมาเลือก ตัวชี้วัดที่เราอยากจะรู้ก็คือการศึกษา นะครับ คนในครัวเรือน อ่านและเขียนอยู่ตัวชี้วัดที่สิบเก้านะครับ แล้วก็ติ๊ก แล้วเรามาออกรายงานด้านล่างสุดเลยครับ เป็นแสดงรายงาน พี ดี เอฟ นะขึ้นมาแล้วครับนี่ บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่ง นางสาลี่พ่วงกระโทกนะครับ ตก ด้านนี้ปรากฏว่าเอ๊ะนางสาลี่ ไม่น่าจะตกเราก็ต้องไปแก้ไขนะครับ ไปแก้ไขในระบบออนไลน์นี่แหละ ก็โดยใช้รหัสผู้บันทึกข้อมูล คนที่บันทึกข้อมูลครัวเรือนนี้เข้าไปแก้ไขในเว็บ แล้วก็อัปโหลดในเว็บได้เลยนะครับสำหรับคลิปการดูรายงานก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่า ทีมจัดเก็บและบันทึกข้อมูลเนี่ยนะครับ คงจะได้รับความรู้แล้วก็สามารถที่จะทำแล้วก็ดูรายงานแล้วก็แก้ไขในระบบได้ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ